ครับสวัสดีครับ นะครับกลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับครูก็มานำเสนอนะครับวิธีการปรับตั้งระยะฟรีเบรกหลังนะครับ คือไอ้เรื่องที่ครูจะนำเสนอต่อไปเนี่ยในร้านในอาชีพช่างเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นงานที่เด็กๆทำกัน เป็นเด็กฝึกงานทำก็ได้นะครับแต่ครูก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับนะเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นี่ก็คือรถลูกศิษย์ของเรา นะหลังจากที่ครูเนี่ยนะครับได้ทำการตรวจสอบแล้วนะครับและแก้ไขไปแล้วเนี่ย รถคันนี้บีบเบรกหน้าบีบเบรกหลังไฟเบรกติดทั้งคู่ แล้วก็ไฟเลี้ยวข้างขวาก็ติดตามปกติแล้วนะครับนะแล้วครูจะปล่อยปละละเลยรถลูกศิษย์ให้ไปขับโดยเบรกหลังไม่มีเนี่ยมันก็เป็นอันตราย พี่ปุ้ยเปิดสินแจได้ครับ แล้วไปอยู่ตรงข้างหน้าครับ
เปิดกุญแจปุ๊บ
บีบเบรกหน้าเบรกแล้วปล่อยเบรกแล้วปล่อย บีบเบรกหลัง
โอ้หายจัง
เปิดไฟเลี้ยว
ซ้าย
ขวา
ขวา
ยกเลิกไฟเลี้ยวบีบเบรกใดก็ได้สตาร์ทเครื่อง ไฟท้ายไฟหรี่ติดบีบเบรกใดเบรกหนึ่ง ติดโอเคดับเครื่อง ถ้าบอกว่าตอนเนี้ยลูกศิษย์ครูเนี่ยถึงแม้จะต่างแผนกก็สามารถขับขี่รถได้ด้วยความปลอดภัยในระดับหนึ่งเพราะว่าสัญญาณไฟต่างๆมีครบส่วนไฟหน้าต่ำสูงของเขาก็มีนะคือครูเช็คให้แล้วเพียงแต่ว่าโคมไฟหน้าขายึดมันแตก ทีนี้ครูจะปล่อยตรงนี้ไปเลยเนี่ย ก็กระไรอย่างที่ครูเกริ่นไปในคลิปใช่ไหมครับเพราะว่ามีคำว่าลูกอยู่ข้างหน้าลูกศิษย์ นะถึงแม้ว่าลูกศิษย์ครูเนี่ยหรือแผนกอื่นบางคนเนี่ยเขาจะอายุมากกว่าครูก็ตามนะครับแต่เราก็เรียกเขาลูกศิษย์หรือนักศึกษา เดี๋ยวครูปรับขาตั้งกล้องนะครับกระเทือนนิดนึงนะครับไม่ว่ากันนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งตรงนี้นะ ทีเนี้ยจากการที่ครูมาตรวจสอบเนี่ยนะครับไอตัวหางปลาเนี่ยหรือน็อตปรับตั้งระยะฟรีเบรกหลังเนี่ย มันก็ยังเข้าไปไม่ลึก นะยังเข้าไปไม่ลึก แล้วมือเบรก ที่ครูอธิบายไปในคลิปแรกมันทำไมครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันแทบจะชนยางปลอกแฮนด์เลย ครูก็บอกนั้นเดี๋ยวครูแก้ไขให้ลูกศิษย์ไปก่อนนะ ในเบื้องต้น ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวรอครูสักครู่หนึ่ง ก็เราก็จะแก้ไขให้ลูกศิษย์นะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านก็รู้อยู่นะครับ วิธีการปรับระยะฟรีมือเบรกหลังเนี่ยนะครับในรถออโต้คันนี้ท่านต้องมีเครื่องมืออยู่2ตัว 1คือประแจปากผสมเบอร์8หรือท่านจะใช้เป็นปากตายก็ได้เบอร์8เพื่อทำไมครับล็อกสายเบรก ส่วนตัวเนี้ย ครูจะใช้เป็นประแจปากผสมเบอร์14ส่วนท่านจะใช้ปากตายก็ได้ถ้าท่านไม่มีด้านแหวน วิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรท่านก็ล็อกสายเบรกไว้ก่อนด้วยเบอร์8แล้วก็ขัน น็อตปรับตั้งเบรกเบอร์14เข้าขันเข้าตามเข็มนาฬิกา ยังไม่ต้องไปสนใจจำนวนรอบอะไรนะครับเราขันเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตรวจสอบระยะฟรี นะเนี่ยนะครับคนเป็นครูเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเป็นครูที่เขา มีความเป็นครูจริงๆนะครับ เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงเป็นใยลูกศิษย์อะไรทำให้ได้ก็ทำอย่างที่รถลูกศิษย์ครูอะขับตามตูดกลับบ้านไปเห็นไฟท้ายไม่ติดเราก็ห่วง นะถึงแม้ว่าถนนเส้นเอกชัยบางบอนจะมีไฟทางแต่บางจุดมันก็มืด นะครับแค่หลอดไฟดวงเดียวก็ 20-30 บาทไม่เกินนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็บอกเขาไปส่วนถ้าบอกแล้วเขาไม่เปลี่ยนก็ทำไมครับก็เรื่องของเขา อ่ะตอนนี้ครูว่าขันเข้าไปตรงนี้ประมาณสัก10 มิลได้1 เซนเนี่ยนะถ้าดูเกลียวที่ขันเข้าไป เราก็มาเช็คระยะฟรี เช็คระยะฟรี พี่ปุ้ยมาถ่ายให้หน่อย พี่ปุ้ยต้องถอยมาไกลๆหน่อยนะเพราะว่าผมตั้งไปคูณ2 อ้าวถือดิ
จ้ะ รับเลย ปึ๊บ
เดี๋ยวครูขออนุญาตเดินผ่านแล้วคุณจะถอยไปไหนผมตั้งไว้ตรงนี้แล้วอ่ะ
อ๋ออาจารย์ถอยไปหน่อย โอเคอาจารย์ได้แล้วครับ
นี่คือมือเบรกมันห่างออกมาสุดเท่านี้นะครับโดยมาตรฐานทั่วๆไปเนี่ย ระยะฟรีมือเบรกก็คือที่ครูเคยบอกไปในหลายๆคลิปว่าประมาณ1 นิ้วเบรกจะเริ่มทำงานประมาณนี้ ประมาณนะครับ1 นิ้ว
ประมาณนี้
ทีนี้เนื่องจากว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาตัวเล็ก ถ้าระยะฟรีตรงนี้1 นิ้วมือเขาอาจจะทำไมครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึงต้องเหยียดมากเดี๋ยวนิ้วเกร็งปวดนิ้วใช่ไหมเราอาจจะทำไมครับเพิ่มระยะฟรีตรงนี้เป็นสัก1 นิ้วครึ่งหรือ2 นิ้ว แล้วทำยังไงตอนนี้มันเหลือประมาณนิ้วหนึ่งแล้วกลับมาที่จุดนี้ครับทำไมครับ
คลายออก
เราก็แค่คลายออกนะครับก็ใช้เบอร์8ล็อก แล้วก็ใช้ด้านแหวนถ้าจะใช้ปากตายเนี่ยครูคลายออกสัก1 2 3ครูคลายไป3 รอบนะเราไปพิสูจน์กันใหม่ ประมาณนี้นะ
ได้ระยะฟรีเยอะขึ้นแล้ว
ระยะฟรีเยอะขึ้นก็ ดีกว่าของเก่ามันจะติดเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเบรกได้ละ
ใช่มัน เบรกได้แล้ว
ทีนี้พอเราตั้งระยะฟรีมือเบรกได้แต่เราไม่รู้นะผ้าเบรกเขาหมดเขาร่อนหรือเปล่านั่นคืออีกประเด็นหนึ่งนะครับ ระยะฟรีเบรกทำไมครับสูงขึ้นไม่ต่ำไม่ลึกเหมือนเดิมก็อย่าละเลยเรื่องอะไรครับว่า
เช็ค
ไฟเบรกมันติดไหมเอาไปอยู่ทางด้านท้าย
ติดปกติไหม
ครูก็เปิดสวิตช์แจ ให้เห็นนี่ด้วยเวลาบีบเบรกหลังเนี่ยมือเบรกระวังถอยหลังร่วงอ่ะเนี่ย
เดี๋ยว
ครูเบรกนะ
อาจารย์ไปอีกหน่อย
เบรก
เห็นแล้วอาจารย์ เบรกเห็นแล้วครับ
ระยะฟรีมือเบรกได้เบรกสูงกว่าเดิมเบรกไม่ต่ำแล้วสัญญาณไฟเบรกยังคงทำไมครับ
ทำงานได้อยู่
ทำงานติดเหมือนเดิมก็ปลอดภัยลูกศิษย์วันนี้ขับรถกลับบ้านนี่ฝนตกด้วยก็ใหญ่น้อยก็มีเบรกหลังมาทำไมครับ
ช่วย
มาช่วยทำงานได้ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆท่านผู้ชมที่ท่านไม่มีความรู้ทางเชิงช่างเลยเรื่องเหล่านี้บางทีท่านทำไมครับท่านก็ทำเองได้ไปซื้อประแจจากในแอปประแจที่เขาแถมมากับรถท่านก็ทำไมครับลองฝึกทำดู นะก็มีประมาณนี้นะครับครูก็ขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามทั้งสองคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ